โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จีก็อยู่กับน้องอริสนะคะ เป็นนักเรียนโปรแกรม TOEIC Turbo เราเรียนด้วยกันประมาณปีที่แล้วใช่ไหมอืมแล้วตอนนี้คือหนูติดปีก Thai Lion Air เรียบร้อยแล้ว แล้วช่วงนี้เนี่ยพี่เห็นว่า Thai Lion Air เนี่ยเปิดรับสมัครอยู่เนาะพี่ก็เลยเชิญหนูมาว่าเออหนูมีแบบเทคนิคอะไรไหมในการเตรียมตัวตั้งแต่แบบภาษาเรซูเม่ในการสมัครเลยนะคะ อืมโอเคก็แชร์ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็อ่าตอนนี้ Thai Lion Air ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ น้องๆคนไหนหรือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสมัครก็มาสมัครกันได้นะคะ แล้วก็ในหนึ่งอ่า requirement ที่ทางสายการบินเขาต้องการเลยก็คือ TOEIC จะต้องมากกว่า หกร้อย คะแนนขึ้นขึ้นไปเนาะก็ช่วงนั้นที่ขอเล่าเลยละกันว่าช่วงนั้นก่อนที่จะสมัคร Thai Lion Air ก็มีการเตรียมตัวสำหรับของตัวเองนะคะ มีการเตรียมตัวในการอ่าทำคะแนน TOEIC ให้ถึงตาม requirement ที่สายการบินกำหนด ซึ่งวิธีการเตรียมตัวของหนูก็แน่นอนอยู่แล้ว ติดต่อพี่จี้มาเรียน
ขอบคุณค่ะอ่า
ใช่พี่จี้เอ่อก็เรียนคอร์สเทอร์โบกับพี่จี้เนาะสองชั่วโมงก่อนไปสอบ อืม ซึ่งเทคนิคพี่จี้คือบอกตรงๆเลยว่าดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยแบบลดระยะเวลาในการทำข้อสอบไปได้เยอะมาก แล้วก็มีเทคนิคหลาย ๆ อย่างที่แบบสุดยอดทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ใครที่ ต้องการจะเพิ่มคะแนนนะคะ ก็ติดต่อพี่จี้เลย
ขอบคุณค่ะแต่ว่าพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะในแบบในการเตรียมแบบให้หนูช่วยแบบเอ่อดันคะแนน TOEIC ให้ขึ้นมานะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี process ในการเอ่อเตรียมตัวเพิ่มเติมในส่วนของแบบ resume keyword ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พี่ก็อยากให้หนูแบบช่วยแชร์แบบ trick ส่วนตัวอ่ะในกรณีที่ TOEIC ได้แหละอืมคะแนนภาษาได้แหละหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าในส่วนของเรซูเม่นะคะ ก็พยายามเตรียมไปให้แบบ full cover เลยแล้วกันว่าทำอะไรมาบ้างในอดีต ยิ่งถ้าเคยทำงานบริการมาก่อนก็ใส่ไปให้เต็มที่เลยค่ะ activity อะไรที่เคยทำตอนสมัยอยู่มหาลัย ก็ใส่ลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นงาน part time full time ใดๆ ใส่เข้าไปอะค่ะ ใช่แล้วก็เอ่อ <laughs> ใส่เข้าไปแล้วก็
สายนี้สายนี้เขาแบบชอบประมาณไหน
พอ
character ประมาณไหนแต่ละแต่ละสายจะมี character ใช่ไหมตามความเข้าใจของหนูที่แบบหนูเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยเออหนูรู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนเป็นสไตล์ไหนกันเอาอืม
ของ Thai Lion Air มีหลายแบบมีหลายแบบมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลุคมั่นใจลุคอ่อนน้อมถ่อมตนสดใสทุกอย่างแบบ มีหลายแบบเยอะมากๆ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะ เราเป็นคนแบบนี้เราจะได้ไหม ไปวัดกันที่หน้างานค่ะทุกคนใช่
อ่า
นี่มา ขอให้มั่นใจในตัวเอง ถ้าได้เข้าไปในรอบ อ่า ถ้าได้อินไว้เข้าไปเนาะก็อยากให้มั่นใจในตัวเองค่ะ แล้วก็อยู่ใน way ของความเป็น humble แล้วก็ confident แล้วก็สุภาพด้วยนะคะ
อ่าแต่ว่า humble กับ confident แอบแบบ แอบมีความ contrast กันนิดนึง humble คือการแบบถ่อมตัวแต่
ใช่
confident คือมั่นใจเราต้องถ่อมตัวประมาณไหนมั่นใจประมาณไหนอันนี้พี่ขออนุญาตให้หนูแบบขยายความนิดนึงอืม
ถ่อมตนในหมายถึงใน way ที่เรา ด้วยความที่มันมีความ seniority เนาะในสายไทยอะค่ะ เราก็ต้องมีความ humble แน่นอน แล้วก็พอเข้าไปเนี่ยก็ หลากหลายอายุมากๆ ก็อยากจะให้ เขาเรียกอะไรอะ magic words อะค่ะ ที่เราจะต้องใช้ขอบคุณ ขอโทษ สวัสดี
อืม อ่า
แล้วก็เราก็ต้อง auto ที่ต้องมีความเป็น
ก็คือต้อง
confident ด้วย เพราะว่าเราในทำงานใน aviation เนาะ
อืม
safety is first priority เราก็จะต้อง confident เรื่องไม่ว่าจะเป็น
นะ
secure cabin ใดๆ ก็ต้องมั่นใจ
อืมก็คือต้องแบบเคารพอ่าเคารพ senior อย่างนี้ใช่ไหมก็คือมีความ humble นะตรงนี้แต่ว่าตอนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ confident ไปเลยแต่ว่าเราก็คงต้องคงแบบไทย identity ของเราใช่ไหมเพราะเป็นสายไทยที่เออเขาก็จะชอบความอ่อนน้อมด้วยใช่ไหมคะอ่าโอเคแสดงว่าเราต้องวาง character ประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วพี่อยากให้หนูแบบช่วยแชร์หน่อยว่าตอนที่เข้าไปทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างสนุกไหมมีประสบการณ์อะไรแบบอยากแชร์ไหมแบบ แบบเป็น passion ให้น้องๆที่แบบอยากเข้าเหมือนกันอย่างนี้
ก็สนุกค่ะ happy มาก ยอมรับเลยว่าสายการบินไทยไลออนไลออนเป็นสายการบินที่สังคมดีมากจริงๆ พี่ๆทุกคนน่ารักคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาไม่ว่า ด้วยความที่เราเข้าไปใหม่เนาะพี่เขาก็ไม่ถือตัวใดๆเลย เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอด ให้คำแนะนำทุกๆอย่าง แล้วก็ เหมือน feel แบบเป็นเพื่อนที่ดีไปเลยอะแม้ว่าเราจะทำงานกันแบบว่า เปลี่ยนทีมทุกวันบางคนไม่เคยบินด้วย แต่ก็เราก็คุยกันแบบ สนุกสนาน joy ๆมากใน flight ค่ะ อืม
อืม แสดงว่าแบบ
ใช่
happy มากอันนี้ทำงานประมาณครึ่งปีแล้วใช่ไหมประมาณห้าเดือนแล้วใช่ไหม
happy
อ่าแล้วตอนนี้คือหนูอยู่ อยู่ไหนอะแบบ position ของหนูเป็นยังไงบ้างมีแบบรุ่นน้องหรือยังตอนนี้
มีแล้วมีแล้วค่ะ เอา
<laughs>
เป็นสองแบบ <chuckles>
โอ้เร็วมากเนาะ happy
ใช่ ใช่มากค่ะ
เนาะ อือหือ
ค่ะเรื่อยๆเนาะ
ค่ะงั้นพี่ขอฝากว่าแบบเออเผื่อหนูมี trick อะไรหรือว่าอยากแบบให้กำลังใจอะไรสำหรับน้องๆละกันนะคะเออน้องๆที่อยากเข้าอยากเป็นแอร์ที่ Thai Lion Air นี้
ก็ให้กำลังใจพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ รอต้อนรับ welcome ที่ถ้ำสิงโตมาใส่เขียยาด้วยกันค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปได้อินไว้เนาะก็นั่นแหละค่ะอยากฝากไว้ว่าเป็นตัวของตัวเอง มีความ humble แล้วก็ confident นะคะ ไม่ต้องตื่นเต้น โชว์ความเป็นตัวเองมาให้กรรมการเห็น แล้วก็สิ่งที่สำคัญของสายที่เลยนั่นก็คือ grooming ไปให้เป๊ะ หน้าผมให้เป๊ะให้ปังเอาไปจับใจกรรมการเลยค่ะ <laughs> เราต้อนรับ welcome ที่ไทยไลออนนะคะ
น่ารักมากเป็นถ้ำอะไรนะถ้ำสิงโตใช่ไหม
ใช่ทำสิงโต
นี่นะก็พี่อาริสเนาะรุ่นพี่อาริสเนี่ยก็แนะนำว่า keyword สำคัญเนาะก็คือ humble แล้วก็ confident นะคะก็สำหรับใครที่สนใจอยากเข้าหรือว่ากำลังแบบ shape shape resume อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมสอง keyword นี้นะคะจากแบบรุ่นพี่ประสบการณ์ตรงเลย confirm เลยเนาะอ่ะวันนี้พี่จี้ก็ขอบคุณน้องอาริสมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะก็แบบอุ๊ยเห็นรูปแล้วแบบน่ารักมากเลยแบบ happy มากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ